จากอ่าอันนี้
แคลิฟอร์เนีย
จากเนี่ยพิจิตร
เออเออพี่จิตรเชื่อ
เออ
เพราะว่าไล่ขจรฟาร์ม
ฟาร์มสีนั่น
เออใช่ครับเออโอเคเอาเอา อ่าจริงจริง จ่าต้อครับจ่าต้อครับเออนี่ แล้วก็เวลาอันนี้จ่ายังไม่แข็งครับถ้าจ่าแข็งแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับนี่แข็งโป๊กเลยครับเนี่ยนี่นี่ทีนี้แต่แต่มันอยู่ที่ใกล้ไอ้ปี้ไง ไอ้ปี้นี่ก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่แข็งนะนะพี่เก่งนะ ใช่คือไอ้ตรงนี้มันเสียงเนี้ยคือผมไม่อยากจะพูดนะ ป้าจะอะไรนักหนาเนี่ยล่อนโอ้โห
มึงเอาข้อมูลอะไรของมึงก็ได้ที่จะให้กูรู้ว่ามึงแข็งอ่ะ
ใช่
ให้กูหน่อย
นี่จ่าอบ
พี่เก่ง
ป้าป้าไม่เกี่ยวป้าทำอะไรกิน
เอาอันนั้นสิ
มันมาพลาดตรงที่ปิดไฟตรงนี้นี่
อันนี้มัน
จริงๆแล้วไอ้ทรงพลเนี่ยมัน
ก็อันนั้น
ตะเวนวอสี่อยู่แล้วมันรู้แล้วว่าเรามา เดี๋ยวเดี๋ยว
วันละสองไม้พอ
พี่บอกว่าคุณรอเสียบอยู่ไหม
มันน่ารักจริง
แม่นันตะกี้
คนเหรอ
จ้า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 สิทธิ์น้องสิทธิ์น้องเฮียเฮีย นี่แหละ
สิน้องเฮีย
ใช่เฮ้ย
ได้ยังจ้า
มันแข็งนะจ่าคือเราเราผสมอะไรบ้างเนี่ย
ใส่เครื่องปรุง
ใส่ไข่แผงนึงแล้วนะนะ
ใส่ไข่นกกระจอกเทศ
พี่เก่งปิ้งไข่
สี่ฟอง
ที่สำคัญคือใส่ใจ
แต่พริกไทยมัน
เหรอ
น้อยเดียว
พี่ใส่ใจเมาหน้าฟาร์มนี่ไม่เคยสนใจใครเลย ใส่ใจ
เขาบอก
แล้วแล้วแล้วจะบอกให้นะไอ้ไอ้เหล้ากูขวดนึงเนี่ยกูขอให้มึงซื้อหน่อยมึงซื้อให้กูก็ยัง
ยังเลยเพิ่งขึ้นได้
ใส่พริกไทย
คือคือไม่ทันแล้วน้องไม่ทันแล้ว ใส่นะจ้ะ
ใส่พริกไทยใส่ซอสฝาเขียวใส่ ซอสหอยนางรม
ใช่ไหม
ขั้นตอนสุดท้ายนี่ใส่ปากนะพี่ เชลโคก เชลจุก
โอ้ เอาเอาถุงเอาหน่อย
หาพี่นี่บอกทำมาหากินเลย
เออ
ไม่ทีเมื่อวานนี้ไม่รู้จักผม ผมไม่รู้จักคุณวันก่อนนะ
จ้าค่อยโดนมาประมาณสักสองขวดครึ่งนะ
ใช่ ถ้าป้า
ก็อาจจะช้าหน่อยนะ
ถ้าป้าแมวเห็นนี่
หมายถึงสตินะ
สภาพพี่เก่งก่อเสาไฟฟ้าแล้วแกแบบว่าเศร้ามาก
คนละ
โอ้ย แมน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 คือยังจาหวานพอมันเลยคือกันนั่นแหละ นี่ หมดเจ้าจะกินอย่างก็สันวาแล้วแต่พ่อเลยมาสิแหละ
น้ำจิ้มหอย
อืม